ครับ วันนี้เราก็อยากจะพามาแนะนำบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนย้ายรถยนต์นะครับ บริษัทหนึ่ง ที่นี่เป็นของบริษัท พี แอนด์ ที คาร์สไลด์ออน นะครับ ชื่อในทางที่เราวิ่งบริการเรียกง่ายๆสั้นๆครับ แป๊ะรถยกครับครับ ต่อไปเราก็จะมาแนะนำนะครับว่ารถที่เรามีไว้ให้บริการลูกค้าเนี่ยเรามีรถอะไรบ้างนะครับ ในพื้นที่ของเรานะครับประมาณ สองร้อย ตารางวานะครับ เรามีนะครับ มอเตอร์ไซค์สำหรับบริการพ่วงแบตฉุกเฉินนะครับ รถยนต์คันแรกของเราเราจะมีพนักงานประจำรถนะครับ คันนี้จะเป็นรถลักษณะถาดนอนนะครับ สามารถขึ้นลงรถที่มีขนาดเตี้ยเป็นพิเศษได้นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นใหม่ของเราเช่นกัน คันนี้ก็เป็นถาดนอนพิเศษเหมือนกันครับ คันนี้เราใช้เชื้อเพลิงเป็น เอ็น จี วี นะครับ เราช่วยประหยัดตามนโยบายของรัฐบาล ส่วนคันนี้นะครับ เป็นคันแรกที่ช่วยเราบุกเบิกนะครับ ธุรกิจนี้ของเรา คันนี้เป็นลักษณะถาดนอนประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ ก็ยังใช้งานได้ดีครับ สามารถวิ่งได้ทั่วประเทศไทย ส่วนสองคันนี้นะครับ จะเป็นรถที่ไว้ใช้สำหรับการบริการฉุกเฉินนะครับ ในพื้นที่นะครับ ก็เรามีเป็นทั้งตัวรถยกนะครับ ช้อนล้อ มีล้อเสริมพิเศษ แล้วก็รถสำหรับบริการพ่วงแบตเร่งด่วนนะครับ ส่วนคันนี้ก็เข้ามาคู่กันกับคันก่อนหน้านี้นะครับ สามารถวิ่งบริการได้อย่างเต็มที่ทั่วประเทศไทยเช่นกัน ต่อไปจะเป็นการสาธิตการนำรถยนต์นะครับ ขึ้นบนสไลด์ออนของรถเรานะครับ รถยนต์คันนี้เป็นรถเบนซ์ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ นะครับ มาตรฐานของเรานะครับ เราจะเดินตรวจเช็ครถยนต์ของลูกค้านะครับ โดยเฉพาะรถใหม่เราจะตรวจเช็ครอบคันนะครับ ว่าไม่มีส่วนใดเกิดความเสียหายใดๆทั้งสิ้น เรื่องนี้เราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ เดี๋ยวชมกันครับว่าเราจะนำรถสไลด์นะครับ เอา Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ขึ้นครับคันนี้นะครับ เป็นรถสไลด์ถาดนอนนะครับ ตอนนี้เราจะสาธิตนะครับการนำรถยนต์นะครับที่ จะขนย้ายนะครับ รถสไลด์คันนี้เป็นถาดนอนนะครับพิเศษ สามารถเคลื่อนตัวลงไปแล้ว วางถาดลงไปขนานพื้นได้นะครับ สามารถขึ้นรถได้ ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะต่ำหรือสูงนะครับ นะครับ รถของเราจะเป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับ นะครับ รถที่ขึ้น นะครับ คันนี้ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ครับ ถ้าเป็นรถใหม่ เราจะขับขึ้น ทุกครั้งนะครับจะไม่มีการใช้วินใช้รอกใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อ ระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวรถครับ
มาตรงมาตรงมา ตรงเลยพี่ตรงเลย ตรงเลย เลยได้เลย
ครับเมื่อรถเข้าจอดในตำแหน่งแล้วนะครับ เรา จะทำการ ล็อกล้อนะครับในการเคลื่อนย้ายนะครับ นะครับเราจะใช้ซอฟต์สลิงนะครับเพื่อ กันความเสียหาย ใดๆก็แล้วแต่นะครับที่จะเกิดกับตัวรถ ซอฟต์สลิงการล็อกแบบนี้ จะ ช่วยยึดได้อย่างแน่นหนาแข็งแรงครับ ทุกส่วนเราจะระมัดระวัง นะครับ ทุกตัว พนักงานของเราจะ ตรวจเช็คดูความแน่นหนา นะครับด้านนี้ล้อหลังขวา นะครับเมื่อเราล็อกล้อเสร็จแล้วนะครับ เราจะเช็คทุกล้อนะครับ ว่าซอฟต์สลิงที่ใช้ในการยึดรถเนี่ย มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับไม่ว่าเราจะเดินทางใกล้ไกล เราจะไม่ต้องกังวลครับ ครับ เมื่อเช็คเรียบร้อย นะครับทีนี้เราก็ เราจะ เอารถขึ้นครับ นะครับการขึ้นรถและมีการล็อกแบบนี้นะครับ จะทำให้ รถยนต์ที่เราทำการเคลื่อนย้ายนี้มีความปลอดภัยอย่างสูงครับไม่ต้องกลัว ว่าจะเกิดปัญหาการขยับตัวใดๆครับ ครับ นะครับเราจะล็อกให้เข้าที่นะครับความสมบูรณ์ของการเคลื่อนย้าย พร้อมแล้วครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แป๊ะรถยก พร้อมที่จะให้บริการทุกท่าน ด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ